จากงานวิจัย Feminist Participatory Action Research หรือวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมโดยใช้แนวคิด Feminist ที่เราศึกษาเรื่องของการพัฒนาสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ โดยและเพื่อผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมือง ซึ่งจำนวนมากก็มีความหลากหลายทางเพศด้วย เราพบว่าดิน น้ำ อากาศ ที่เข้าถึงและเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน กลับถูก ละเมิด และถูกริดรอน อันเนื่องมาจากปัจจัยไม่ว่าจะเป็นในเชิงกฎหมายนโยบาย หรือการที่มีโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ของภาครัฐ รวมถึงการดำเนินงานของภาคธุรกิจ แต่สิ่งที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เราพบว่าจากการวิจัยแม้เราจะมีความพยายามที่จะรณรงค์และพัฒนาเพื่อให้เกิดการเข้าถึงดินน้ำและอากาศ เราพบว่ามีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก จนทำให้เราต้องต่อสู้ต่อ นั่นก็คือเรื่องของสิทธิในการเข้าถึงน้ำ เราหมายถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน พื้นที่ชายแดนไทยพม่าที่มีแม่น้ำสาละวิน อยู่ในเขตอุทยาน รวมถึงพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ซึ่งมีแหล่งน้ำโดยธรรมชาติ หมู่บ้านที่เราทำงานด้วย อยู่ข้างแม่น้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นสายเลือดของภูมิภาคนี้ ของ ภาคเหนือ รวมถึงเป็นแหล่งหล่อเลี้ยงวัฒนธรรมของพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองสองฟากแม่น้ำ สิ่งที่เราเข้าใจมาตลอดว่าทรัพยากรธรรมชาติน้ำจะยังคงอยู่และมีเหลือเฟือ เหลือจนกระทั่งสามารถที่ทำให้รัฐบาลมีโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งเรียกว่าโครงการผันน้ำยวม เราจึงเกิดคำถามว่าพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองที่เราทำงานด้วย จริงๆแล้วเข้าถึงทรัพยากรน้ำจนเหลือเฟืออย่างที่ว่าหรือไม่ เราทำงานวิจัยกับหมู่บ้านแม่สามแลบ ซึ่งมีโครงการมานานแล้วนะคะว่าจะมีการสร้างเขื่อนในลำน้ำสารวิน การสร้างเขื่อนนะคะ แน่นอนว่าจะทำให้ระบบนิเวศเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือสิทธิมนุษยชน คนในชุมชนแม้จะตั้งอยู่ข้างลำน้ำสารวิน แต่ในหน้าแล้งในทุกปีชุมชนกลับเข้าไม่ถึงน้ำใช้น้ำดื่มอย่างเพียงพอ และคุณภาพของน้ำที่ผู้หญิงใช้ดื่มใช้บริโภคอยู่ในครัวเรือนกลับก่อให้เกิดโรคนิ่ว จากข้อมูลเหล่านี้เองค่ะทำให้เราต้องการที่จะศึกษาว่าคุณภาพของน้ำปริมาณน้ำและแนวโน้มของการเข้าถึงน้ำของผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองเป็นเช่นไร และจะเป็นอย่างไรในอนาคต หมู่บ้านที่ยาเพอซึ่งเคยได้รับผลกระทบจากการดำเนินเหมือง ในอดีตรวมถึงหมู่บ้านหนองคริสุไน อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่เองก็ยังมีการดำเนินงานของเหมืองมากว่า 60 ปี ทั้งสองชุมชนตอนนี้เรากำลังศึกษาคุณภาพน้ำและผลที่ออกมาแล้วนั่นก็คือหมู่บ้านที่ยาเพอนะคะมี สาร เรียกว่าอาร์เซนิกหรือที่เราเรียกสั้นๆในภาษาไทยว่าสารหนูเจือปนในน้ำนะคะมีปริมาณเกินค่ามาตรฐานถึง 15 เท่า ข้อมูลเหล่านี้เองค่ะคือสิ่งที่เรากำลังอยากจะยืนยันว่าน้ำโดยธรรมชาตินะคะนอกจากจะมีแนวโน้มแห้งเหือดในฤดูแล้งแล้ว นะคะยังมีการปนเปื้อน อันมาจากธรรมชาติและส่วนหนึ่งมาจากการกระทำของมนุษย์การปนเปื้อนโดยธรรมชาติไม่ว่าจะมาจากการที่ อยู่ในดินก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตนะคะการที่ชุมชนเองขาดความเข้าใจในเรื่องของการที่น้ำที่จะดื่มได้จะต้องผ่านกระบวนการทำให้นำไปสู่การเจ็บป่วยนะคะด้วยการที่น้ำมีคลอโรฟอร์มแบคทีเรียหรือแม้กระทั่งแบคทีเรียอื่นๆซึ่งทำให้เด็กผู้หญิงหรือคนที่มี health condition นะคะได้รับผลกระทบสิ่งเหล่านี้เองจึงทำให้เราอยากจะพัฒนาสิทธิในการเข้าถึงน้ำที่สะอาดนะคะเรายังไม่นับรวมถึงการที่แหล่งน้ำโดยธรรมชาติเหือดแห้งไป ที่หมู่บ้านแม่อุกินะคะ เราจะพบว่าการที่แหล่งน้ำโดยธรรมชาตินะคะ มีปริมาณไม่เพียงพอทำให้ชุมชนต้องใช้น้ำจากหลายแหล่งนะคะ ในบางพื้นที่น้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคนะคะ มีคุณภาพไม่ดีพอไม่ว่าจะมีความขุ่น การเจือปนของสิ่งมีชีวิตนะคะ ซึ่งก็ก่อให้เกิดผลกระทบทางสุขภาพ และสิ่งที่เรานะคะกำลังต่อสู้ก็คือว่าตอนนี้ชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองของเราไม่ได้ทำแค่ไร่หมุนเวียนเท่านั้นค่ะ เราต้องยอมรับความจริงว่าหลายชุมชนเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต และเริ่มทำพืชเชิงเดี่ยว การปลูกพืชเชิงเดี่ยวที่ใช้สารเคมีนะคะ ที่ ใช้ ฮอร์โมนรวมถึง ยากำจัดหญ้ายากำจัดแมลงนะคะ สิ่งเหล่านี้เองนำไปสู่ความเป็นไปได้ที่จะปนเปื้อนในน้ำดื่มที่ใช้อุปโภคและบริโภค โดยรวมนะคะ เรากำลังจะพูดถึงเรื่องอะไร เป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ที่แหล่งน้ำโดยธรรมชาติเนี่ยจะเพียงพอและมีความยั่งยืน เพราะปริมาณน้ำนะคะ ในทุกๆปีเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงไปแบบนี้นะคะ มีปริมาณลดลง ดังนั้นนะคะ นอกจากเราจะต้องแสวงหาแหล่งน้ำในธรรมชาติที่อยู่ในชุมชนของเขา และมีสาธารณูปโภคพื้นฐาน นั่นคือระบบประปานะคะ เพื่อให้น้ำผ่านกระบวนการทางเคมี จนมันเพียงพอที่จะใช้ได้ แต่แน่นอนค่ะ ทั้งประเทศไทย น้ำประปาดื่มไม่ได้ และไม่สะอาดเพียงพอที่จะใช้ในการบริโภค ดังนั้นการต่อสู้เพื่อให้ชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง มีระบบประปาและน้ำนะคะ ผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ จนสามารถดื่มได้อย่างปลอดภัย คือเรื่องของการทวงคืนสวัสดิการ นั่นก็คือน้ำดื่มต้องสะอาดและเพียงพอ
เราพบว่าเรายังเจอภาวะของ การขาดแคลนน้ำ น้ำที่ไม่เพียงพอ รวมไปถึงน้ำที่ไม่สะอาด ไม่ถูกสุขลักษณะอนามัยอะค่ะ เพราะว่าในชุมชนอะค่ะ อยู่ใกล้กับแม่น้ำสารวินใช่ไหมคะ แต่ว่าพวกเราใช้น้ำจากน้ำลำธารน้ำห้วยอะค่ะ แล้วก็ต่อตรงแท้งแล้วก็แจกจ่ายให้กับแต่ละบ้านในชุมชนเนี่ยค่ะ แล้วก็มากกว่านั้นคือน้ำในภาวะที่ขาดแคลนน้ำแล้วก็น้ำไม่เพียงพอเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยว่าประปาที่เรียกว่าประปาภูเขาอะค่ะ มันแบบต่อตรงมาจากต้นน้ำที่เป็นลำธารเลย โดยไม่ได้ผ่านกระบวนการกลั่นกรอง หรือ กระบวนการที่จะ confirm ได้ว่า น้ำที่เราใช้กันทุกวันนี้ค่ะมันสะอาดแล้วก็มีคุณภาพที่สามารถไปดื่มได้ตั้งแต่เราเองอะค่ะเป็นเด็กในชุมชนแม่สามแลบเหมือนกันนะคะก็คือโตมากับน้ำในชุมชนที่ไม่เพียงพอแล้วแล้วก็น้ำที่ต้องมาต้มก่อนดื่มเนี่ยค่ะเราจะเห็นแบบตะกรันน้ำหรือว่าตะกอนหินปูนต่างๆในข้างหม้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราเคยตั้งถามว่าแบบถ้าเราต้มเสร็จแล้วมันคงกินได้เป็นปกติเนาะอะไรเงี้ยค่ะพอตัวเราเองเนี่ยได้มีโอกาสได้มาเรียนรู้มากขึ้นนะคะและตอนนี้ค่ะก็ กำลังเรียนจบคณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะในระดับปริญญาเอก เราเองรู้สึกว่าเราอยากใช้ความรู้ในเรื่องนี้ค่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งละกันในการที่แบบ จะขับเคลื่อนประเด็นของคุณภาพน้ำดื่มในชุมชนของเราเองด้วยรวมไปถึงชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองของเพื่อนๆเราอีก3ชุมชนค่ะในกระบวนการวิทยาศาสตร์นี่เองค่ะคือในเชิงของทางเคมีในทางของชีวภาพเองรวมไปถึง โลหะหนักด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ของพื้นที่เนาะ ซึ่งในชุมชน4ชุมชนที่เราได้ศึกษานะคะก็จะมีบริบทที่แตกต่างและเหมือนกันออกไปค่ะเบื้องต้นเราก็พบว่าแบบน้ำที่เรา ทดสอบกันเนี่ยค่ะบางชุมชนเนี่ยมีค่าความเป็นกรดแน่นอนว่าทั่วไปเราจะทราบดีว่าค่าความเป็นกรดเนี่ยมันไม่ได้ปกตินะคะแล้วก็อาจจะมีอะไรที่ปนเปื้อนเข้าไปได้ด้วยบางทีอาจจะมีโลหะหนักที่ปนเปื้อนไปหรือแร่ธาตุอะไรก็ได้ใช่ไหมคะดังนั้นมันก็เลยนำไปสู่กระบวนการต่อไปที่แบบเราไม่สามารถวัดได้ทันทีตรวจสอบได้ทันทีตอนนั้นในภาคสนามเนี่ยค่ะแล้วก็ไปเก็บตัวอย่างน้ำจากแต่ละชุมชนเนี่ยไปส่งทดสอบใน สถาบันที่รับการตรวจสอบนะคะทางวิทยาศาสตร์โดยที่แบบ ดูเรื่องปริมาณของโลหะหนักที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำดื่มของแต่ละชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองทั้ง4ชุมชนค่ะ ซึ่งตอนนี้ผลที่ปรากฏเนี่ยนะคะที่ได้ข้อมูลมาตอนนี้ก็คือ มีบางชุมชนนะคะพบ โลหะหนักเนาะแล้วก็ ซึ่งโลหะหนักเนี่ยแน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นผลดีกับร่างกายตัวเองโดยเฉพาะ มีชุมชนหนึ่งค่ะที่พบสารหนูนะคะเกินเกณฑ์มาตรฐานมากถึง15เท่าเลย ซึ่งแน่นอนแค่พูดคำว่าโลหะหนักที่มีการปนเปื้อนของสารหนูก็แบบมันไม่ควรที่จะดื่มอยู่แล้วเพราะว่ามันส่งผลกระทบกับสุขภาพนะคะแล้วก็มากไปกว่านั้นทุกชุมชนนะคะพบ หินปูนนะคะซึ่งเกินเกณฑ์มาตรฐาน 4-5 เท่าไปเลยค่ะในเกณฑ์มาตรฐานนะคะ ดังนั้นเราคิดว่าผลการ รวมกลุ่มกันของกลุ่มผู้หญิงทั้ง4ชุมชนแล้วก็ข้อมูลที่เราได้มาน้ำดื่มแต่ละชุมชนเนี้ยค่ะมันสามารถเป็นข้อมูลให้กับ พวกเราที่ทำวิจัยชุมชนในเรื่องกับน้ำนะคะข้อมูลนี้ให้ไปถึงกับในระดับของรัฐบาลนะคะให้รับรู้ถึงว่า ชนเผ่าพื้นเมืองอะค่ะยังเผชิญกับน้ำดื่มที่ไม่เพียงพอและก็ไม่สะอาดด้วยนะคะและ เราคาดหวังว่างานวิจัยชุมชนนี้จะเป็นข้อมูลหนึ่งที่จะสามารถขับเคลื่อนให้ชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง ชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองไร้สัญชาตินะคะ ได้เข้าถึงน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอทั้งการดื่มการใช้นะคะ เพราะเราเชื่อว่าถ้าชนเผ่าพื้นเมืองอะค่ะได้รับน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอเนี่ยทุก พื้นที่อะค่ะไม่ว่าจะไม่ใช่จะใช่ชนเผ่าพื้นเมืองหรือไม่ใช่ชนเผ่าพื้นเมืองเนี่ยก็จะได้รับเท่าเทียมกันนะคะ เพราะเราเชื่อว่า น้ำดื่มอะคือสิทธิมนุษยชนเป็นส่วนหนึ่งที่ เหมือนเป็นพารามิเตอร์หนึ่งค่ะที่บ่งบอกได้ว่าถ้าเราเข้าถึงน้ำดื่มที่เพียงพอและสะอาดอะคือการยอมรับในตัวของการมีอยู่ของชนเผ่าพื้นเมือง รวมไปถึงชนเผ่าพื้นเมืองที่ไร้สัญชาติอย่างชุมชนแม่สามแลบด้วยนะคะ และอยากจะบอกสิ่งสุดท้ายว่าน้ำดื่มหรือน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอรวมถึงน้ำใช้อะค่ะเป็นสิทธิมนุษยชนค่ะ แล้วก็รวมไปถึง เป็นสิทธิมนุษยชนที่ทุกคนพึงได้รับ และรวมไปถึงว่า น้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอควรเป็นสวัสดิการของรัฐ ของรัฐให้กับประชาชนทุกคนในประเทศไทยด้วยค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าน้อยอะไรเงี้ย มันก็จะส่งผลกับคนคนนั้น ยังไม่เปลี่ยนเนาะ ตอนนี้มันผ่านไปประมาณว่ามาจากไหนละ มีผ่านอะไรบ้าง
สถานการณ์น้ำในหมู่บ้านแม่อกีนะคะในปัจจุบันก็คือเป็น หมู่บ้านที่เข้าไม่ถึงน้ำสะอาดค่ะน้ำไม่เพียงพอ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศและการเปลี่ยนแปลงทางสิ่งแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้นในปัจจุบันทำให้น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีอยู่ลดลงไปรวมถึงการเกิดสถานการณ์ของ การนำสารเคมีหรือว่าสารปราบศัตรูพืชต่างๆเข้ามาใช้ ในส่วนของพืชเชิงเดี่ยวในชุมชนที่มันปริมาณมากขึ้นทำให้ อาจมีการปนเปื้อนในแหล่งน้ำในแหล่งทรัพยากรต่างๆที่เราได้ใช้ ในปัจจุบันน้ำในหมู่บ้านก็ไม่เพียงพอต่อการบริโภคของชุมชนนะคะซึ่งในหมู่บ้านของเราค่ะ ต้องใช้น้ำจากแหล่งน้ำหลายหลายแหล่งค่ะเพื่อให้ชุมชนได้เข้าถึงน้ำกันทุกครัวเรือนค่ะ แต่ ใน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้ำแต่ละแหล่งที่เราเอาไปใช้อะค่ะมันมีทั้ง น้ำขุ่นน้ำไม่สะอาดมีสิ่งปนเปื้อนอยู่ในน้ำน้ำไม่เพียงพอมี รวมถึงการมีหินปูนนะคะซึ่ง จากการดูด้วยตาเปล่าก็จะเห็นว่ามันเป็นหินปูนที่มาก เยอะแล้วก็ที่ในหมู่บ้านของเราที่ชาวบ้านของเราเอามาต้มเอามารับประทานนะคะ จากสถานการณ์พวกนี้ก็คือเรา ได้มีการเอามาสำรวจ ทดสอบน้ำคุณภาพน้ำนะคะสิ่งที่เราค้นพบก็คือหมู่บ้านของเรา ปริมาณน้ำรวมถึง คุณภาพน้ำดื่มค่ะไม่เหมาะสมและไม่สมควรที่เอามารับประทานนะคะสิ่งที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นในชุมชนของเรารวมถึงชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองแล้วก็ในประเทศของเราก็คือ อยากให้ทุกคนเข้าถึงน้ำสะอาดที่เพียงพอแล้วก็ สามารถที่จะเข้าถึงได้โดยที่เราไม่เสียเงินซื้อและเป็นสวัสดิการของทุกคนค่ะ
ที่บ้านหนูนี่ค่ะเขาเชื่อว่า ตรงแรกๆนี่มีต้นไม้ป่าใหญ่แล้วก็มีน้ำเยอะแล้วก็ เขาไปเล่นไปหากินได้ของเยอะแยะแล้วก็เขาเชื่อว่ามีน้ำเยอะแล้ว ก็เลยเชื่อกันมารุ่นต่อต่อกันมาแบบนี้ค่ะ เขาเชื่อว่าน้ำในหมู่บ้านของตัวเองมีน้ำเยอะแล้วก็น้ำสะอาดเขาเชื่อว่ามันจะไม่แล้งแล้วก็จะมีน้ำกินตลอดไปแบบนี้ค่ะแต่ตอนนี้สถานการณ์จริงน้ำก็ไม่ค่อยมีแล้วช่วงนี้เขาก็ปลูก พืชผัก พืชชนเดียวเยอะแล้วก็ แย่งน้ำกันก็มีค่ะเพราะว่าเกิดจากสถานการณ์ของสภาพอากาศด้วยค่ะ ก็เลยน้ำตอนนี้ก็ดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าจะพอไม่น่าพอใช้กับในคนในหมู่บ้าน
ไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองค่ะน้ำของเราก็ลดน้อยลงน้อยลงและน้ำที่เราใช้ดื่มทุกวันเนี่ยค่ะ เราเห็นว่ามัน เหลือน้อยลงน้อยลงค่ะบ่อที่เรา กินทุกวันค่ะ มันไม่ดีเลยค่ะมีขยะมีใบไม้มีเศษไม้แล้วก็มียุง น่าจะวางไข่ในบ่อด้วยตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราดื่มทุกวันมันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพเราไหมแต่ว่าครูเจี๊ยบมาแล้วก็ไป ทดลองทดสอบน้ำที่เราดื่มทุกวันมันไม่ดีเลยค่ะน้ำที่เราดื่มทุกวันมันไม่สะอาดมันไม่ดีมันมีแบคทีเรียค่ะ ขั้นตอนแรกๆที่ เราจะทำนะก็คือเราต้องต้มน้ำดื่มก่อนค่ะ ถ้า ให้คนในชุมชนของเราซื้อน้ำดื่มเองก็มันไม่ได้ค่ะเพราะว่า คนในชุมชนก็ไม่มีรายได้ค่ะ
ชนเผ่าก็ไม่สามารถที่จะซื้อน้ำดื่มกินเองได้เพราะว่าไม่มีรายได้เป็น รายเดือนรายปีแบบนี้ค่ะก็ ทางการ พอกินพออยู่แบบนี้ค่ะก็เลยไม่มีรายได้ที่จะไปซื้อน้ำกินเองค่ะ อยากให้รัฐมาทำโครงการกรองน้ำให้ค่ะเพราะว่า เราในหมู่บ้านในชนเผ่าเขาจะได้ มีน้ำดื่มที่สะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ค่ะเราได้ โฟกัสในประเด็นเรื่องของสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรน้ำของผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองนะคะ เราจะเห็นว่าผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมืองทั้ง4ชุมชนที่เราได้ทำงานด้วยเนี่ยค่ะ น้ำคือดื่มไม่สามารถดื่มได้เลยค่ะ เพราะทั้งจากลักษณะทางกายภาพที่เก็บน้ำ ลักษณะของน้ำเองเนี่ยค่ะ มัน ดูเหมือนมันจะใสดูเหมือนมันจะสะอาดนะคะ แต่เมื่อเราใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในการพิสูจน์นะคะ เราก็พบว่าน้ำของชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองดื่มไม่ได้เลยค่ะ ทั้ง4ชุมชน ในฐานะที่เราเป็นคนที่ทำงานเนี่ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าพอเราได้ไปเห็นอะคือเราเห็น ว่ามันคือปัญหาที่ชุมชนชนเผ่าพื้นเมืองเผชิญอยู่อะแล้วมันเผชิญกันมายาวนานแล้วเงี้ยค่ะ แล้วมันส่งผลกระทบไม่ใช่เพียงแต่กลุ่มผู้หญิงที่เราทำงานร่วมด้วย แต่ส่งผลกระทบไปถึงครอบครัวเด็ก ผู้สูงอายุผู้พิการรวมไปถึงคนที่มีความเป็นชายขอบ อย่างเช่นคนที่ไร้สัญชาตินะคะ สิ่งเหล่านี้อะค่ะ มันดูเป็นปัญหาที่คนที่อยู่ในอย่างเราอยู่ในระบบการศึกษา เราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เผชิญกับปัญหานี้ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราเองก็เผชิญกับปัญหาเช่นกัน ก็คือน้ำที่เราใช้ก็ไม่ได้สามารถนำมาดื่มได้น้ำประปาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้สามารถมาดื่มได้เหมือน ในต่างประเทศที่มีการจัดสวัสดิการนะคะ ให้น้ำดื่มประปาเนี่ยค่ะเป็นน้ำที่สามารถดื่มได้ ซึ่งเราเองก็ในฐานะที่เป็นเยาวชนนะคะ เราก็อยากจะลุกขึ้นมาสู้ ร่วมกับชุมชนชนเผ่าพื้นเมือง ร่วมกับผู้หญิงชนเผ่าพื้นเมือง ร่วมกับ Sangsan Anakot Yawachon ในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของสิทธิในการเข้าถึงทรัพยากรน้ำไม่ใช่เพียงแต่การเข้าถึงของชนเผ่าพื้นเมือง แต่มันหมายถึงทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียมค่ะ และน้ำดื่มคือสิทธิมนุษยชน น้ำดื่มคือชีวิต และเราไม่สามารถที่จะ ปล่อยให้ปัญหานี้ยังคงอยู่ในสังคมได้ค่ะ
คำถามเรื่องน้ำนะคะ เราบอกไม่พอใช้นะคะ เข้าไม่ถึง เนี่ยค่ะ ที่จะทำให้มัน มีใช้ได้ตลอด นะคะ แต่อีกอันหนึ่งก็คือความปลอดภัย
ทั้งหมดที่ว่ามานี้ค่ะจึงนำไปสู่การที่เราพยายามที่จะต่อสู้อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเป็นไปไม่ได้เลยที่คนในพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำแต่ยังเข้าไม่ถึงน้ำนะคะกำลังจะถูกปล้นชิงทรัพยากรไปไม่ว่าจะมาจากโครงการผันน้ำยวมหรือแม้กระทั่งการจะสร้างเขื่อนในลำน้ำสารวินนะคะและสิ่งที่เราอยากจะทำให้เกิดขึ้นก็คือการสร้างความตระหนักรู้ในการที่จะร่วมกันรณรงค์นะคะและก็อนุรักษ์แหล่งต้นน้ำนะคะจริงอยู่ค่ะถ้าบนภูเขาสูงนะคะซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำไม่สามารถอนุรักษ์แหล่งน้ำไว้ได้ คนที่อยู่ข้างล่างลงไปก็ไม่มีทางที่จะมีน้ำใช้อย่างพอเพียง นอกจากเราจะใช้งบประมาณมหาศาลในการที่จะดึงน้ำนะคะจากในพื้นที่ที่ไม่สมควรที่จะดึงขึ้นมา นั่นก็คือน้ำในระดับใต้ดินนะคะ ซึ่งมันอาจจะหายไปวันหนึ่งแล้วเราไม่มีทางที่จะเอากลับคืนมาได้ ดังนั้นสิ่งที่เราพยายามทำไปควบคู่กัน คือการพยายามที่จะอนุรักษ์แหล่งต้นน้ำนะคะ เพื่อให้นะคะลำดับที่1ก็คือพี่น้องของเราที่อยู่ที่นั่นเขาได้ใช้อย่างยั่งยืนไปสู่ลูกสู่หลานนะคะ และโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ใดๆก็ตามที่จะส่งผลกระทบทางน้ำนะคะ จะต้องมีส่วนร่วม จะต้องฟังเสียงของพี่น้องชนเผ่าพื้นเมือง และเมื่อพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองพูดว่าไม่เห็นด้วยกับกระบวนการพัฒนาที่ไม่มีส่วนร่วม รัฐจำเป็นจะต้องหันมาฟังนะคะ และประเมินว่ามันไม่มีความยุติธรรมนะคะ ถ้าเราจะเอาน้ำทรัพยากรธรรมชาติที่มีไปใช้โดยที่ขาดการมีธรรมาภิบาลนะคะ และเราเรียกร้องให้เกิดการมีส่วนร่วมของพี่น้องชนเผ่าพื้นเมือง เพื่อปกป้องทรัพยากร เพื่อชุมชน และเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคน